ให้เพื่อนๆก่อนฝึกด้วยค่ะ
อย่าตายนะทุกคน เราต้องกลับมาเพื่อนเพื่อนๆกัน เราต้องจบไปพร้อมๆกัน
อ่ะพูดสิบีมึงก็พูดสิ
ว่า
กำลังใจให้เพื่อน
ขอกำลังใจให้เพื่อนไง
สู้ๆค่ะเพื่อน เราจะตายไปพร้อมกัน
ห้ามตาย
อุ๊
เราต้องห้ามตาย
เราสู้ไปพร้อมกัน
ๆคือถ่ายเก็บไว้ เร็ว
สู้ๆเพื่อนๆ เราจะเก็บเคสให้ได้เยอะ
อ่ะเร็วๆสู้นะทุกคน
สู้ๆนะทุกคน สู้ๆนะทุกคน
หญิงบอกเพื่อนห้ามติดโควิดดิ
เราต้องเออ เราต้องให้มันติดโควิด เราต้องกลับมาเจอกันนะเพื่อน
ขอกำลังใจให้เพื่อนๆก่อนฝึกด้วยค่ะ แค่นี้เหรอไม่พูดอะไรเลยเหรอ ไม่พูด
สู้ๆนะเพื่อน
อย่าเสียน้ำตาเหมือนน้องโป
การเร็วขอกำลังใจให้เพื่อนหน่อย
อย่าตายก่อนนะ
อย่าทำไมอ่ะทำไมมีแต่คนบอกอย่าตายก่อนนะอ่ะ
ๆก็สู้ๆเพื่อน เราจะต้องรอดไปด้วยกัน
ดมยา ขอกำลังใจก่อนฝึกเร็ว
สู้ๆมึง
สู้ๆ มาเร็ว
อะไรเนี่ย
กำลังใจก่อนฝึกให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
สู้ค่ะ อีดอก
สู้ค่ะอีดอก อ่ะ อีนี่แดกอยู่นั่นแหละ
ตายแน่
มึงตายแน่อ่ะเร็ว
อะไรวะ
กำลังใจก่อนฝึกให้เพื่อนๆ อะไรไม่พูดอะไรเลย
ให้กำลังใจตัวเองก่อน
อีแคทกำลังใจก่อนฝึกให้เพื่อนๆ แค่นี้ไม่พูด
สู้ๆนะจ๊ะ
อ่ะโอ้ยอ๋อสู้ๆแล้วคือหน้ามึงไม่ไหวมากอ่ะกำลังใจก่อนฝึกให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ฮะ ฮะไม่พูดว่าอะไรนะ สู้ๆนะอย่าตายนะ
เฮ้ยมีแต่คำนี้ว่ะ ขอกำลังใจก่อนฝึกให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ
อีกปีเดียว
ปีเดียว
อดทนอดทน
นี่บ้างอ่ะเร็วไปบัวกำลังใจก่อนฝึกให้เพื่อนๆหน่อย
ขอให้รอดชีวิตกลับมานะเพื่อน
อ่าเมื่อน
สู้
เพื่อนเดี๋ยวอันนี้ต้องได้ก่อน
อ่ะขอกำลังใจก่อนฝึกให้เพื่อนๆเร็ว
กำลังใจเพื่อนๆหน่อย
สู้ๆนะคะ สู้ๆนะ เพื่อนเรา เร็ว เร็วขอกำลังใจหน่อยเร็ว
สู้นะคะ
สู้นะคะ อีกาเออ อีนูอูยัง
ๆ อะไรอ่ะ
กำลังใจก่อนฝึกให้เพื่อนๆ
เอ่อขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะอีอันนี้อูดีสุดมา อุ๊ย สะดุดสะดุดกำลังใจก่อนฝึกหน่อยค่ะ
สู้ๆครับ
สู้ๆ
ปั๊บแล้วตื่นเช้ามาก็แบบ
กำลังใจก่อนฝึกค่ะ เล่นอะไร แต่ละคนแบบไม่พูดอะไรกูขอทำท่าอย่างเดียวจบเลย สู้ๆนะคะทุกคน สู้ๆนะคะ